เอาข้องยายทิ้งแล้ว ไปแล้วไปบ้านยายนุชนั่นน่ะ ร้อน
นี่ไปควบคุมเลย
นะ แม่โอ้โห นะ ยายนุชไปแล้ว เออ อ้าวออกไหนอีก เอ๊ะ ไปนั่งช้า
ได้บาทเนี่ย
ไปนู่นแหละ ส่งยาย ไปไหน
ต้องตามกันต้องตาม
ไปบ้านยายกลดีกว่า ไม่มาเลย ไปทางไหนแหละ ไม่มีที่นั่งเลยวะ คนเยอะจังเลย เที่ยวหมด อ้าว เรา สุดท้าย
ยังไม่ได้กินเลย
ไว้จับก็หมด หมดทุกอย่าง
มะละกอเป็นไฟเป็นไงวะ
คนคือเยอะแท้ละแต่ร้านยายกลน่ะ
หมด ผมมาตั้งแต่8 โมงเลย หมด
หมด <laughs> หมดก็ไม่กิน
มันมีไร่ย่างให้เรา
พอนั่นก็พอสัมภาษณ์
ถ้าไม่ทำน้อย
มันน้อยแล้ว
มันน้อยแล้วยืนไม่ไหวแล้วเจ๊ อ้าวไว้เส้นเหลือเยอะแยะไง
น้ำหมด
น้ำหมด
น้ำซุปก๋วยจั๊บก็หมด
ก็รู้ว่ามีงานเนาะวันนี้
ธรรมดาไม่หมดหรอก
กินน้ำหน่อย แก้วไม่มีเลยยาย นี่ อันนี้มันอันเก้าเลื้อนใหม่โอ้ เปรี้ยวก็หมด อดกิน คนเยอะแยะเลย ไปร้านส้มตำกันเต็มหมดเลย
โอ้
อืม
เห็นอันนั้นหรอก เห็นตู้เย็นที่ว่าแช่ของอันนั้นตั้งอยู่หน้าบ้าน ต้องย้ายไปอยู่ตรงนี้แน่เลย
อะไรแม่มีตังค์ก็ร้อยยืมร้อยนึง
100อยู่นั่นแหละ
เนี่ย
นั่นแหละกูหิวข้าวนะ
ตังค์มันมีที่โตเลยมาละไปยัง
ให้บ่ไหวแล้ว
ให้บ่ไหว
โอ้แต่ว่าแต่พ่อแม่แล้วเขาคือกันบ่มีให้ดอกยืมก่อน